ไปขึ้นรถค่ะ ไปลูกไป
เอาไม่ใส่ไม่ซื้อแฮมเบอร์เกอร์
ไปซื้อทางเพิ่มค่ะ เดี๋ยวให้ลุงเข้าห้องน้ำก่อนลุงปวดเยี่ยวไหม ค่ะ พี่แต่สวัสดีค่ะคุณยายหน่อยเร็วสวัสดีค่ะก่อน ไปเดินไปรอเดี๋ยวลุงเข้าห้องน้ำไหมถามลุงก่อน เขาปะ ไปแอนถามเขาถามเนี่ยเขาปะ เออ
ไอติมอ่ะ
โอเค ค่ะเดินค่ะลูก จับมือกันเข้าเซเว่นเหรอคะ โอเค ไป
ไอติมมา เร็วเร็วนี่
มาซื้ออะไรครับ
มีน้องครับ
ไอติมเหรอครับโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ อยากกินอะไรครับ
กินขนมปัง
อร่อย
เราไปกิน
อร่อยไหมครับ
เราไป อร่อย
ไม่อร่อยเลยเหรอโอ้ยหยานหมูกินได้ไหมนี่เอาถามสิอีลุงกินขนมปังไหมครับ ถามที่ลุงกินไหมครับ อร่อยไหม ไหนยิ้มเหรอ ไหนโชว์ขนมปังโชว์ขนมปัง กินโชว์ กินสุดทางครับคนนี้เขากินตลอดทางเลยครับ กินเก่งมากเลยครับ
เจ๊ พังแป้พ่อแม่
อย่ายิกปะอย่ายิกปะอย่ายิกปะ
มา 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 พ่อแม่ป้า อะไร อะไร แกะ ตุ แล โต ตะ ซี ไข่ โค ไข่ ไข่ โค เป โบ เป โบ เป เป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  เป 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 เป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  อ้าว
อ้ายเจ้าเสื้อสีฟ้าได้เปลี่ยน
เฮเวไปลาฮะจะโดนนี้จะย้ายเว ขึ้นบอก นอนนี่นี่นี่โน่ดีดีโอนโอนโอน มาฟังไว้ตรงนี้ จบบุย
จบ
โยยา เวลาเลิกเล่เบเล่เบเล่เล่เล่ เล่ซัมเมอร์ ซับเล่
หัวใจมันสิพัง
ให้หันเอาบอกเป็นเย
บ่มีเป็นหยั ง
จบดี ลับลงโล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  ไอ้ลงลงสันหอ โล หัง ไอ้หัง บอกทำยัง จบดี No.
ไหนครับพี่ไก่
ตัวใหญ่ที่สุด
อันนี้พี่ไก่มาหอยจุ๊บใช่ไหม แล้วก็หอยจุ๊บใช้
นี่
พี่
โอ้ แซ่บแท้ๆเลยนี่
หอย
ใส่เกลือใส่ผงชูรสใส่รสดีเข้าไป
โคนผมได้กระปูแล้วเด้อนี่ ได้กระปูตอนนี้3ตัวแล้ว ใช่ละใช่ละ
นี่มาเอาเด้อ มันคาอยู่นี่ยังไงก็เอาได้นี่ เอาอย่างไปให้มันหนีบนี่ นี่ โอ้ยมันจะหนี
อุ้ย
โอ้ยมันหนีแล้ว โอ้ยหามันนี่ระวัง
มาหาหอยนางรมกันต่อ อุ้ย เพียบเลย วันนี้ ได้เยอะมากทั้งกระปูแล้วก็ หอยจุ๊บ เนเธอร์แลนด์แล้วก็อันนี้ก็จะมาเก็บหอยนางรมนะครับ
มันปีใด
คือทั้งหมดเลยเนี่ย
ปีใดห้อนไหลมันตายที่นั่นน่ะ
หอยนางรมทั้งหมดเลย
มึงนะ มึงแท็กนี่
อุ้ย
ไม่ว่าจะตูน
ใช่ครับโอ้โห
มีตัวใหญ่ ตัวสองตัวสาม เอาไปโหลดเอาฟงไป
ผมได้กระปูนะ
ย่างไปนะย่างอ้อมไม่เสีย ก็ซ้ำมาเป็นโล
เป็นโลครับ
เต็มแน่น่ะหอยแครงอ่ะ แล้วมันจะหวาน
นี่คือฟาร์มหอยของพี่ไก่
เอาใส่แม่บานเลือกเอาใส่แม่บานจะเอาใส่แม่นบ่
แม่นะครับไลฟ์แห่ง
ฟาร์มนั่นก็ได้นี่ก็ได้ไปเอามังหนูเจ้าตัวใหญ่
ทะเลนะครับทุกคน
หอยจุบนี่ก็แซ่บเด้อวินเนอร์
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีทุกคนนะครับ พี่ติ๊กพาเรามาเที่ยวที่ โต๊ะเลยหรือว่าท่าเรือนะครับทุกคน
เมืองโตเลยเมืองโตเลย
อ๋อเหมืองโต๊ะเลยเดินมาในคูเตอร์รบกวนคูเตอร์ถ่าย ถือกล้องนะเนี่ย
โอ้ย เมืองโตเดิน
เป็นเมืองที่มีทะเลนะคะ
เมืองที่มีทะเล แล้วก็พี่เขาจะพาไปดูเด็กเล่นน้ำเดี๋ยวถ่ายต่อเลยทีนี้ก็จะ
เมืองเป็ดเมืองเป็ด
ยาหลบกล้อง
อุ้ยฮาน ฮานเหรอ ฮานเหรอนะ มันคือฮานเหรอ
นี่นะครับคูเตอร์ อย่างน้อยบาทนี่
ไม่ก็พูดหัวกับศูนย์ แม่ก็พูดหัวกับศูนย์
อุ้ยมีเป็ดพร้อมพี่น้อง
ฮานตัว
ห่านนะ
ใหญ่ฮาน
ห่านเนาะครับห่านนะครับทุกคน เรามีไกด์แล้วนะครับ วันนี้ เราจะไม่ต้องกลัวแล้วเพราะว่าพี่ติ๊กมาแล้ว เมื่อกี้วินเนอร์ไป กินกาแฟนะครับ แล้วก็ไอติมด้วย เป็นคนบ้านเมืองของเขานะ สวยมากๆเลยนะครับ <laughs> น่ารักจังเด็กๆสวยมากทุกคน วินเนอร์เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนนะ สวยมากๆนะครับเป็น ท่าเรือแบบฝรั่งฝรั่งนะครับทุกคน โอเค